สกิลทั้งหมดของน้องเมเปิ้ล EP ที่ 2 ได้สกิลมาแล้วก็ขอลองใช้หน่อยละกัน นี่แน่ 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 ถ้าแบบนั้นแล้วก็ Shield Attack Shield Attack Shield Attack อะจีเหนื่อยจังเลยแฮะ แมลงเต่าทองนี่นา มากันเต็มเลย แบบนี้แล้วก็ Paralyze ซอล ศัตรูตัวไหนที่โดนสกิลนี้จะติดสถานะเหน็บชา สกิลที่ได้มาจากบอสเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะ ถ้ากินเจ้าแมลงนี่จะได้สกิลเพิ่มไหมนะ อร่อยสุดๆไปเลย เหมือนจะได้สกิลใหม่ด้วยแฮะ Bomb Eater ลดความเสียหายจากระเบิด 50% มีสกิลอีกอันนึงด้วย เอ๋สกิลมื้ออาหารอันชั่วร้ายอย่างนั้นเหรอ สงสัยจะกินของอันตรายเข้าไปเยอะสินะ สกิลก็คือเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูดกลืนมาเป็นพลัง และสามารถดูดซับได้แม้กระทั่งพลังเวท นี่น่าจะเป็นหนึ่งในสกิลที่โกงที่สุดเลยนะเนี่ย เหมือนเกมนี้จะมีอีเวนต์นะ ได้เวลาไปโชว์เทพแล้วแหละ เอ๋ จุย
เฮ้ย
มื้ออาหารอันชั่วร้าย
ย่อ เอ๋
โกงไปไหมอะ
เฮ้ย ยาฮ่า เอ๊ะ เอ๋
โทษทีนะมันตีไม่เข้าหรอก นี่แน่ คนมากันเต็มไปหมดเลย เอ๊ะถ้าแบบนี้แล้วก็ต้องใช้ท่านั้นแล้วแหละ Deadly Blaze
นี่เป็นท่าอะไรวะเนี่ยหนีก่อนเถอะหนีด้วยหนีด้วย
ปล่อยหมอกพิษให้ทั่วบริเวณเลย Paralyze เซา แบบนี้จะชนะยังนะ นี่มัน อะไรวะเนี่ย ผู้ชนะในวันนี้ก็คือคุณ ชนะแล้ว เย้